ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่ดีเหรอ
ไม่เอา
เรามีแผนทำ standee ชี้ดาบแบบตัวคนแบบคนจริง มีเพื่อคนมาแล้วไม่เจอตัว ไม่เป็นไร แต่เจอ standee ก็เหมือนเจอตัว ไป แค่นี้แหละ go เหมือนเธอ
แอดมินบอกว่าให้ไปช่วยถ่ายรูปทำสติกเกอร์ลายหน่อย
รูปอะไรอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
รูปสติ๊กเกอร์ไลน์ทำทำไม
ก็ทำเป็นรูปแบบดุกดิกไหมชี้ดาบดุกดิก
จริงเหรอสติ๊กเกอร์ไลน์เหรอ
ไม่รู้ว่า
ได้เลยเดี๋ยวขอเตะอ่ะ
โอ้เย่ขอหลายๆท่านะเฮีย
นี่เหรอทำตรงนี้เหรอ เอายัง
ใส่ชุดนี้เหรอ
เฮียแล้วกูไม่ติด
เอาชุดนี้เลยเหรอ
1 2 3
Let me take a selfie. สั่งของเอาไว้ เอาไปตกแต่งบูธก็เดี๋ยวเราไปดูกัน
Surprise, motherfucker.
ตื่นเต้นมาก เราเชื่อว่า แฟนคลับต้องชอบในอันนี้อาจจะเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนวงการหนังสือไปเลยก็ได้คิดว่ามันเป็นแบบนั้นได้
ว้าว
เจอแล้วตื่นเต้นมากอุ้ยลอยมาเลย ลอยมาเลย กลัวเหมือนกันนะเนี่ย ฟังเหมือนปะ
โอ้ยอบอุ่น
ทำไมเขาเหมือนลอยขนาดนั้นวะ
นั่นสิทำไมเขาไม่แสดงอาการอะไรเลยเนี่ย เขาหิวข้าวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหดู texture โอ้โห
เนอะ เหมือนลอยสุดๆ เดี๋ยวเอาไปเซอร์ไพรส์มันที่งานดีกว่า
หนึ่ง เออ โอเค
นี่เอากล้องมานี่เอากล้องมานี่ ถ่ายอยู่ใช่ไหม
อืม อืมดูดิกูจะขับรถยังไงเนี่ย
โอ้โหแต่มันน่ากลัวนิดนึงอ่ะน่ากลัวฝั่งกูอ่ะเดี๋ยวกูพลิกไปฝั่งมึงแล้วกัน
ไอ้เหี้ยกูขับรถไม่ได้เฮ้ยเอาไปฝั่งมึงแหละ
ฝั่งกูอ่ะโอเคอ่ะ เจอกันจ้ะที่งานหนังสือ
บ๊ายบาย โอเค
ยาวอ่ะ เขินอ่ะเขินแทนมันเดี๋ยว คุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปดู reaction ของทุกคนว่าจะตื่นเต้นกับแซนดี้แค่ไหน คุมหัวแบบว่ากลัวห
Surprise.
นาว
เฮ้ย มึงไง
มิน
ไอ้เหี้ย
เนี่ย ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่ดีเหรอ
ไม่เอาเฮ้ยตอนไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ก็ถ่ายเอาไหม
วันไหนเนี่ย
ขนละแข้งแบบ
มันทำไมมันง่อยจังอ่ะเฮ้ยไหนไปยืนคู่กันดิ
ได้ไหม
เออถ่ายเลยถ่ายเลย สูงเท่ากัน
โอ้ยเหมือนเนาะ
กูต้องมาทำอะไรแบบนี้จริงๆเหรอ
ไม่ก็เวลาไม่อยู่นะเขียนไม่อยู่แล้วเขาอยากมาเจอแล้วทำยังไงอ่ะเราก็เลยทำป้ายเนี้ยเป็นนวัตกรรมใหม่
อ๋อ
เข้าใจปะ เข้าใจไหมเออ
ปรึกษากูยังคำถามเนี่ยปรึกษากูยัง
ไม่ก็ดีแล้วเนี่ยมีวิสัยทัศน์หน้าตาดีดูมีวิสัยทัศน์ปะ
เหมือนจะเฉยอะไอ้ห่า
ให้ตอนที่กูไปเอารูปอันเนี้ยมาแล้วแบบก็มองหาว่าอยู่ตรงไหนใช่ปะแล้วมันอยู่ติดกระจกที่แบบมองเห็นแล้วกูตกใจมากเฮ้ยแล้วมันค่อยๆเลื่อนมาใกล้ๆกูอ่ะมันน่ากลัวมากมันทำให้กูทำให้มัน
เฮ้ยเฮีย กูว่าเอาไปแห่ในงานได้นักเขียนอยู่ใน
เนี่ยไม่โอเคไม่โอเคเอาอะไรมาโอเค
เนี่ยแล้วแบบถ้ามีหลังอยู่หลังพม่าเนี้ยจะเอ๋จะเอ๋
มันต้องมีคนแบบเหี้ยตกใจได้เลย
พี่โอ๊ตแอนมีนวัตกรรมใหม่
โอ้ยเหี้ย
กูบอกแล้วมันต้องอย่างนี้ เราลอกเรียนมาจากจ่าเฉยอันนี้นักเขียนเฉย
เดี๋ยวเอาใหม่นะแล้วแบบโชว์ใหม่มา สุดยอดมากเลยแอน
พี่
ไม่ทันแล้วมาถ่ายเก็บไว้แล้ว
พี่โดนเห็น
โนเวเฉย